กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ช่อง sweeperGaming วันนี้ก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า SCP 087-B อยู่ในคลาส S เป็นไฟในการอันตราย SCP 087 นั้นถูกสร้างขึ้นมา Property ถูกสร้างมา2ตัวเหรออ๋อ มั้งอ่านไม่ออก มันจะเป็นช่างมัน อ่าฮะ จะอยู่ในที่มืดๆ แล้วก็คุยกับเรดิโออ๋อ เปิดประตู possible to house 2 ชั่วโมงอะไรวะ ช่างมัน ไป ไอเดี๋ยว โอเค I'm okay เดี๋ยวเพิ่มแสงแป๊บ เพิ่มแสงแป๊บ โอเค ไอ้ห่าเอ้ยแม่งเพลงอย่างหลอน สัตว์ นี่กูต้องลงไปใช่ไหม ยับจริงด้วย ชิบหายแล้วไงกูทีนี้ ชั้น2เองเหรอวะ ไอ้เหี้ยไม่มีกี่ชั้นวะ กูต้องลงไปใช่ไหมเนี่ย ชั้น3โอเค ไอ้เหี้ยแล้วแม่งยังมืด โอ้ยสัตว์ควบคุมอย่างยาก เนี่ยอ๋อต้องลงไปอีก1ขั้น อ๋อแบบนี้นี่เอง ชั้น4ไม่ใช่ไหม ชั้น4จริงด้วย แม่งภาพจางชิบหายเลยไอ้เหี้ย ชึบ ดีมาก เฮ้ย เชี่ย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายกับไล่ปีศาจ คำพูดนี้คุ้นๆ ใช่ คุ้นๆมากๆ มันจากช่องนั้นนั่นเอง พูดที่อะไรกูไม่เข้าใจเลย โอเคชั้น6เฮ้ยเชี่ยเมื่อกี้อะไรวะ คิดไปเองมั้ง เห็นที่มืดๆแล้วมึงหลอนนะ ชั้นที่7จริงด้วยไม่ต้องมองก็รู้ ไม่มีอะไร ชั้นที่8 เหี้ยอะไรวะ มันจะบอกว่าคนวัวตายหาแล้ว น่าจะเป็นไปได้ ตอนนี้นะครับผมเล่นระยะไกลนะครับ ต้องถามนะครับกลัวชิบหายเลยตอนนี้ สัตว์สัตว์สัตว์เฮียเฮียเฮีย บาดายามาแล้วลูกเอ้ยมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เชนโดเฮกาบันไซ ให้เป็นดอกไม้ชั้นที่9ไอสัตว์ให้แม่งตายยังเลย เหยียดแมม อย่านะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ ยินเสียงอะไรไหมครับ อ๋อได้ยินเสียงเพลงนะครับดีมาก เฮีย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 สเต็ปจั่วครับนอน ชั้นที่10 7มันกูมาถึงชั้นนี้เพื่อ โอ้ยเฮียกูว่าเจออะไร ลงอย่างรัวแล้วตอนนี้ ชั้นที่12 เอ้ย11 11ชิบหายแล้วไง ไอ้นี่มีอะไรวะ ตอบกูหน่อย ไม่มีอะไรเลยในนี้ สุดยอดเกมดีเว้ย มันทำไงอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งชั้นเท่าไหร่แล้ววะ เสียงเหี้ยอะไรวะ มันหิวข้าวชั้นที่12นะครับ โอเค บุกเลย เอ้า ไอ้เหี้ยมีอีกแล้วอ่ะ ต้องมีซัมลาติงอะไรแน่นอนเลย ผมมั่นใจเลยนี่ เอาละ ไอ้เหี้ยฉันต่ออะไรนี่ N I C ชิบหายแล้ว ฮึบบุกไปเลย บุกไปเลย บุกไปเลย เอามีอีกแล้ว ชั้นที่14เฮ้ยข้างบนมีอะไรมั้งวะไม่มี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 เดินช้าๆนะครับช้าที่อะไรไม่อย่างเร็วไอ้ตรงนี้มีรูทำไมวะ something แน่นอนเนี่ยให้ถึงตักชั้น15นะอาจจะมีอะไรแล้วล่ะโอเคจบเลยไม่มีอะไรแล้วเกมนี้เป็นเกมต่อไปกันดีกว่าเอาล่ะเกมต่อไปนี่มีชื่อว่า SCP 106 <coughs> อุ้ยเชี่ยสุดยอดเลยน่ากลัวมากๆมาเฟียหาใจน่ากลัวมากๆ <coughs> ไอ้นี่เดินไอ้นี่มองอ๋อแบบนี้นี่ไอ้เหี้ยภาพอย่างลื่นไปที่ออฟฟิศ SCP อะไรเนี่ย1162รูหมาปลาไหลอะไรก็แค่รู้ใช่ไหมโอเคมีงูมันก็แค่รู้เฉยๆเฮ้ยเข้าได้ป่ะเอ้าอีพีมีวอไว้ดีดีดีนั่งก็ไม่ได้อีกสถาบัน SCP อ่ะ SCP 1499อยู่ในคลาส safe อ๋อ safe อยู่ปลอดภัยปลอดภัยมีอะไรไหมดูมันน่าจะไม่มีอะไรนะโอเคดูไม่ได้ด้วยหรือว่าต้องไอ้นี่ทิ้งก่อนวะเอ๊ะไงวะช่างมันเอาไว้แล้วก็ช่างมันห้องนี้มิสเตอร์กีสไอ้เหี้ยมันเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยห้องต่อมาไอ้เพื่อนว่าไงไงเพื่อนไอ้เหี้ยไม่ตอบสนองกูเลยเหมือนมันคนใจเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยออกไม่ได้เหมือนมันคนใจเปล่าเพื่อนไม่น่าจะไม่ใช่หรอกลองไงต่อทีนี้ SCP 106ได้ออกมาแล้วชิบหายแล้วไงกูทีนี้ดูประวัติหน่อยได้ไหมไอ้เหี้ยมันอยู่เป็นไงไอ้ยาเอ้ยคอมก็เปิดไม่ได้อีกดูสิห้องไหนดีวะออกได้สองประตูป่ะเนี่ยตรงนี้แม่งเข้าไม่ได้เว้ยสุดยอด แม่งมีสามแยก สามแพร่งไอ้เหี้ย อ้าวเย็ด ไอ้เหี้ย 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 แม่ง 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 ไอ้สัส แม่ง แม่ง ไอ้เหี้ย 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 เหี้ย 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 เหี้ยครับ เหี้ย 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 ขึ้นบ้านครับ เย็ดแม่ม ตายโหงเลยกู ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วไง กูมาอยู่ที่ไหนที่นี่ ตายโหงเลยเย็ดแม่ม เออ โฆษณาไอ้สัตว์ โอเกมโฆษณาครับ โอเค ตายห่าเลย เย็ดแม่ม ตายโหงไงกู แม่ง กูไม่เล่นแม่งแล้ว ลบทิ้งเลยเหี้ยเกมนี้ แม่ง ชึ่ม ไอ้เกมห่านี้ด้วย ไอ้กดผิด กดผิด กดผิด เออ ลบแม่งเลย ชึ่ม เรียบร้อยครับ จบไปเป็นเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ระวังคืนนี้ SCP 106 และ SCP 087-B มันจะไปเซ็ตหยอกคุณ ระวังไว้ด้วย